พี่ครับพี่ครับเปล่าครับเอาไอ้นี่เรียกทำไมครับเนี่ย ตายตายตายเล่นเกมนี้สมัยก่อนมันลุ้นนะคุณผู้ชมนะสมัยคือผู้เล่นใหม่เล่นมันอาจจะแบบตกใจหรือกลัวหรือว่าผู้หญิงเล่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบมีการตกใจกันบ้างกลัวระแวงค่อยๆเดินย่อทั้งเกมกลัวฆาตกรอะไรอย่างเงี้ยมีกรี๊ดมีอะไรบ้างแต่ถ้าเล่นไปนานๆอย่างผมอย่างเงี้ยแบบมันก็แบบรู้สึกเป็นอีกระดับหนึ่งก็คือแบบ น่าเกรงขาม แต่ก็ยังล้มเป็นมะขามเหมือนเดิมฮะ ก็คือแบบมันก็ไม่ได้กลัวอะไรละก็วิ่งหนีจุกสนุกเฮฮาปาร์ตี้มันแต่ถ้าคนใหม่ๆเขาจะได้รับความสนุกที่แบบคนที่มีประสบการณ์มานานแบบผมแล้วมันจะแบบ ไม่ได้เล่นอ่ะ เฮ้ยเจ้าแม่เหรอ คือแบบ คนที่มีประสบการณ์อย่างผมแล้วจะกลับไปแบบ กลัวฆาตกรแบบนั้นไม่ได้แล้วอ่ะคุณผู้ชมคือมันทำยากแล้วอ่ะมันมีเฉพาะมือใหม่เลยวะจริงๆนะ The Plague ครับผมนะ ตัวนี้ดีทั้ง perk ทั้งตัวเลยนะครับผมนะ ใครที่ไม่มีฆาตกรตัวไหนจะซื้อก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับผมนะ มาดูอะไรเพื่อน ไม่ปั่นไฟเหรอ กรั่วนั่นไงคุณผู้ชมได้ยินปะ ฆาตกรตัวนี้หยาบคายเนาะด่าเพื่อนกระรั่วกระรั่วนั่น ฆาตกรตัวนี้หยาบคายเนาะคุณผู้ชมนะดูดิด่าเพื่อนเรากระรั่วกระรั่วกระรั่วนะคุณผู้ชมได้ยินป่ะเมื่อกี้ ด่าไปเลยฆาตกรคนนี้มันเปิดไมค์เหรอวะ มันเปิดไมค์ด่าเพื่อนเรากระรั่วกระรั่วกระรั่วคุณผู้ชมได้ยินป่ะ เพราะมันเป็นไอ้พวกยอดมนุษย์ถูกต้องนะน้องเปเปอร์ฮอต มันจะนิ่งขึ้นครับ ตอนผมเล่นแรกเดินขอบแบบอย่างเดียวเลยใช่ไหมผมก็เป็นอย่างนั้นนะยอดผมเอ้ยอะไรกันครับเนี่ยมึงล้มไปสองคนเลยเหรอมึงเล่นยังไงกันเนี่ย ปั่นไฟไม่ได้แล้วคุณผู้ชม ล้มสองแบบนี้ไม่ดีแล้ว ต้องเดินไปอ้อมเดี๋ยวมันจะมาตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ชิบหายแล้วล้มสองแบบนี้ไม่ดีเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมไปช่วยมันก็ติดเชื้ออีกเนี่ยแล้วกูก็เจ็บทีเดียวอีกเนี่ยฆาตกรยังไม่ทันได้ตีผมเลย แล้วมึงดิ้นทำไมก่อน กูช่วยมึงกูก็ติดเชื้ออีกเนี่ย อ้าวโอ้ ตายครับ ไปลงไปกวนข้างล่างแล้วกันนะโอ้มึงเล่นอะไรกันวะเนี่ยวันนี้เนี่ยนี่เจอทีมบ้าอะไรครับเนี่ยวันนี้นี่ออกเกมหรือเข้าใหม่ดีไหมเนี่ย มันแปลกๆจังวะ ไฟก็ปั่นไม่ได้ เอาไอ้นู่นล้มอีกอะผมต้องลงไปช่วยใช่ไหมเนี่ย เครื่องปั่นไฟมันก็ปั่นไม่ได้อีก แล้วผมกำลังจะติดเชื้อแล้วเจ็บทีหนึ่งฟรีอีกแล้วเนี่ย โอ้ลูนก็อีกโอ้ยเกินตัวนี้มันกดดัน survivor เกิน โอ้ใครไปช่วยได้ไหมสักคนหนึ่งเนี่ยมีมากูอีกแล้วใช่ไหมอ่ะกูอีกแล้ว มึงเนาะขยันล้มกันเนาะ ไฟก็ปั่นไม่ได้ต้องไปช่วยมันอีก โอ้ยไฟก็ไม่ได้ปั่นเอามึงก็ช่วยดิจาน มึงมากลัวติดเชื้ออะไรเนี่ยกูก็ช่วยมึงติดเชื้อเนี่ยโอ้ยประสาทแดกแล้วแต่เกมนี้เนี่ย ไอ้ฟึงหยินเอ้ยอย่าให้เจอจะใส่เดี่ยวกับมึงแล้วเนี่ย มึงก็ช่วยอย่าให้รอให้ผมเดินไปตัดริบบิ้นหรือไงวะ พอผมจะเดินมาปุ๊บมันคอยช่วยฮะมันกดตีนนะเพื่อเราใส่สักทีเดียวมันสมัครจะมั่ง มันเงกทีนึงอ่ะ เฮ้ย พี่จุกทั้งเกมโชว์หน่อยฮะน้องเซทายใจเย็นก่อนนะฮะเดี๋ยวจะตายกันพอดีนะฮะตายมึงข้างหนึ่งเลยนะ ฮัลโหลพี่เพิ่งตื่นตัดผมมาครับสวัสดีน้องสมุกิฮะ iOS รอเกมนานเซิร์ฟไทยฮะใช่ครับต้องรอเกมฮะ สมัคร member ดีกว่าเอาละครับผมเออใช่ลืมบอกว่า member ผมใช้ได้แล้วนะกลับมาเป็นแบบเดิมละ วันนี้ผมขอเล่นด้วยนะครับขอสักตาหนึ่งได้ครับน้องพี่สุรพงษ์เข้ามาเลยครับผมตาหน้านะเข้าเกมรอได้เลยครับตานี้ใกล้จะจบแล้วล่ะดูจากทรงทีมงานคุณภาพฮะ ไม่อยากจะพูด ผมพูดได้เหรอฮะ ตุยสี่ฮะ ไม่ต้องปั่นอยู่แล้วฮะไม่ปั่นมึงวิ่งไปหาฆาตกรกันหมดเลยอะโอ้มันจะหิวจุกอะไรขนาดนั้นวะ เกินไป โอ้ไม่ปั่นไฟกันเลยเหรอวะถ้าไม่มีผมคนหนึ่งนี่ก็ตายหมด กลัวติดเชื้อใช่มันกลัวติดเชื้อผมไปช่วยมันยังไม่กลัวเลย ปวดกระบาลเลยพวกนี้เนี่ย ตายตายล้างกันระหน่ำเลยล้างกันกระหน่ำฆาตกรมันก็เอาอ้วกแดงน้ำแดงมาไล่ทีละไกลๆตายแบบนี้ตายกูตายโอ้ย Jesus Christ ตาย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 ยกแมปฮะไม่ต้องปั่นแล้วมั้งตาเนี้ย ผมว่าผมไม่ปั่นแล้วล่ะไฟอ่ะ โอ้ได้มาเก็บของเดย์โอ้นี่ของดีมาอยู่ตรงนี้กะไอ้นู่นล้มอีกอะโอ้ตายตายตาย นี่ผมเป็นทุกอย่างให้ทีมแล้วนะฮะแต่ทีมไม่เคยเป็นอะไรกับผมเลยนะฮะ ไฟก็ปั่นให้เครื่องหนึ่งที่เสร็จก็ของผม ช่วยเพื่อนสองคนละก็ช่วย พออีกคนนึงมาโดนแขวนจะไปช่วยก็กลัวติดเชื้ออีกหัวจะปวด โอ้ย จูกันสามคนไปอ่านตำราไหนมาเนี่ย Dead by Daylight Mobile เนี่ยผมเล่นมือใหม่ผมยังไม่จุกเลยวะ ผมไปอ่านมาอีท่าไหนมาเนี่ย นั่นไอ้ห่าเอ้ยกูโดนแล้ว มันมีของดี อ้าวทางตัน ไว้อะไรรอได้เลย เฮ้ยพระเจ้าเออนั่นไง นั่นไง พี่ครับประหยัดจะออกตรงไหนฮะ ประหยัดไป อ๋อรู้ละรู้ละรู้ละรอมันตายก่อนอะ ได้ข่าวว่ามีคนติดตามใหม่นี่วิกสวยดีครับขอบคุณครับไม่ได้ใส่วิกขอโทษ แมปเป็นทางตรงด้วยฆาตกรสบาย สบายสบาย ดูดิของดีมันเต็มแมปเลยอะตอนนี้เพื่อเราล้างกันหน่ำเลยอะล้างไม่พัก ฆาตกรมันก็หยิบพวกแดงไม่พักดิฮะรออะไร คือตัวนี้เราล้างคือบางคนมันบอกว่าตัวนี้จู้ง่ายคือมันต้องเจอของจริงว่ะคุณผู้ชม ถ้าไม่เจอของจริงมันจะไม่รู้อ่ะ โอ้ดูเพื่อนมันล้างรัวๆเลย คือถ้าเราไม่ล้างปุ๊บ เราก็โดนตีทีเดียวล้ม ถ้าเราไม่โดนมันอ้วกใส่ใช่ไหม โอ้มันเก็บของดีเรื่อยๆเลยปะเนี่ยโอ้โหมันเก็บของดีอีกแล้วตายแล้วตายแล้วกูตายแล้วมันไล่มาแล้วมันไล่มาแล้ว เอาชิบหายแล้ว นั่นไงกูโดนอีกแล้ว เพื่อนล้มไหม นั่นแหละนั่นแหละเยี่ยเยี่ยไปแล้ว มันมีของดีเยอะเหลือเกินเนี่ยของแจกกับเพื่อนเราแม่งล้างบ่อยเกินเพื่อนเรามันล้างบ่อยเกินช่วยด้วยไล่กูอีกแล้วทั้งเกม ลงก่อนก็กลัวมันด่าผมก็รั่ววะโอ้ผมก็เล่นดีนะด่าผมก็รั่วได้ไงวะเนี่ยผมก็โดนไล่ทั้งเกมมาด่าผมก็รั่วฆาตกรเกินไปเกินไป โอ้ไม่ยอมนะไม่ยอมนะไม่ยอมนะขอให้พระลงโทษอย่างหนักเลยมาด่าผมก็รั่วฆาตกรอ่ะ โอ้ผมก็เล่นดีของผมนะด่าผมก็รั่วเฉยเลยฆาตกรอ่ะ เกินเกินเกิน ยังไงฮะยังไง พี่ชอบตัวไหนสุดครับน้องเซทานเหมือนฆาตกรหรือ survivor ฮะ พี่ครับไม่เป็นไรโกลมชื่อฮะอะไรกันครับเนี่ยขอบคุณที่สมัคร premium member มานะฮะ รวกเรียอาซากุเม โอ้เครื่องปั่นไฟแม่งไม่ปั่นกันเลยตายกันละนาวเลยอีกคนหนึ่งชื่อเกสดูจากทรงอ่ะ น่าจะไม่รอดแล้วล่ะ เฮ้ย ตายแล้ว น้องซูเปอร์กีชื่อในเกมอะไรนะฮะผมลืมไปละ ช่วงนี้งานเยอะฮะทำงานจนเบลอฮะ เอาแล้ว ตาหน้าเล่น Nurse ฮะใจเย็นก่อนฮะใจเย็นก่อนนะ ตายกูโอ๊ยมันมาอีกแล้วเพื่อนมันมาแล้วเพื่อน มันมาแล้ว เหมือนมันรู้เพื่อนเราฆาตกรไม่ยังไม่มาเลยแม่งวิ่งไปแล้วมึงโฟปะเนี่ยเพื่อนเราเนี่ย วิ่งไปซะเร็วเลย มันกลัวติดเชื้อจัดเลยเพื่อนเราอ่ะ โอ้โห เพื่อนผมเปล่าเพื่อนผมเปล่าไม่กล้าเลยไม่เป็นสีผาแล้ว โอ้ไม้มันไปไหนหมดวะเนี่ย รั่วนั่นไงโดนไปแล้ว โอ้ยไม่เดินมาตรงไม้วะเพื่อนโอ้โหล้มไม้ยัดหน้ามาเลย เดี๋ยวผมสมัครสมาชิกนะครับโอเคครับน้องเตไทยขอบคุณมากครับผม โอ้ยเอามาทำอะไรวะน่ะ เอาละสตีเป็นโควิดฮะ ตาย ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น เพื่อเราลอยไป2คนไม่ต้องปั่นไฟฮะเข้ามาในเกมเน้นวิ่งเล่นอย่างเดียว ไปซะ ผมสามารถเปย์นายไปหมดแบบแล้ว เพราะว่าไม่มีใครใช้แล้ว นี่นะนี่กระเรีย รั่ว เอื้อฮิราฮิยาราซาซากุเม ไปแล้ว สวย ห้าเครื่องห้าเครื่องสองเครื่องสบายสบายเปไม้หมดแมป ช่วงนี้สนับสนุนโดยอะไรก็ไม่รู้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้กันด้วยนะฮะ เอ้ยโอ้โหลงไม่ทัน แม่งเอ้ย2เครื่องนี่2วิวะเนี่ยยังไม่ถึง2นาทีเลย แทงหลังไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว นี่แน่นี่แน่ โอ้ยสตีฟ หนูมาช้าแต่มานะคะสวัสดีน้องมิ้งครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้ายโควิดมาไม้เอาเพื่อนเราน่าจะเป็นแบบนั้นแหละฮะ มันอยู่ไหนละมันอยู่ไหนเจอแล้วเจอแล้ว มันจัดๆฮะฆาตกรอ่ะไม่ใช่ผมแล้วล่ะ น้องมาตาฟาก้ามันคนเดียวเลยฮะนี่ผมไม่มันแล้วเริ่มตึงแล้วเนี่ย อ้าวเปลี่ยนคิวกันเล่น กระเรียโอ้โหมันด่าเพื่อนเรากระเรียอีกแล้วครับผมนะ ตัวนี้กดดันมากถูกต้องสวัสดีครับน้องพลอยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ตายมึงตายโอ้ตามผมอีกวะเนี่ยอีกวะเนี่ยโอ้แม่งตามผมอีกเอาชิบหายแล้วชิบหายแล้ววิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเอ๋นี่วิ่งดิเอ๋ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้วิ่งวิ่งเป็นจรวดเลย ชิบหายละเปย์ไม้เอาไป1,000แน่ดูจากทรง เอ้ยเอ้ยเอ้ยกริยากริยาผมด่าผมกริยาโอ้อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้ยโอ้โหยังถึงเหรอวะเนี่ยโอ้โหนึกว่าไม่ถึงแล้วตายตายตาย เฮ้ยเพื่อนมันลุกเองเหรอวะโอ้สุดจัดจังวะ มันพกของดีมาเต็มเลยวะเนี่ยเพื่อนเราอะ พี่ครับบอกรักสาวไปในช่องหน่อยฮะใจเย็นก่อนนะฮะ เอาแล้ว อะไรกันล่ะครับเนี่ย สเต็ปคานจูกต้องมาแล้วล่ะตอนเนี้ย คือเกมนี้มันจะจบยังไงวะยังไงเพื่อนเราก็ได้ออกเชื่อผมป่ะคุณผู้ชม ยังไงเพื่อนผมก็ได้ออกมัน ได้ออกอ่ะคุณผู้ชมผมไม่ได้ออกเพราะผมเหลือเสาสุดท้ายแล้วแต่มันจะเก็บสี่มันจะดึงเกมจนผมแบบว้าโอ้ กูพุ่งลึกเมื่อกี้เองกูล้มซะละ ของดีกับคุณเกสเมื่อไหร่จะมีสปอนเซอร์ฮะไม่มีครับผมนะไม่รู้เหมือนกัน ถ้าอยากมีน่าจะมีเองแหละคุณผู้ชมผมก็ stream ไปอย่างนี้แหละ ให้ความสนุกความฮาคุณผู้ชมนี่แหละครับผมนะ คุณผู้ชมนี่แหละสปอนเซอร์ช่องผม เพื่อนบอกมึงล้มอีกแล้วเหรอครับผม มันเจอโดยบังเอิญ จะเดินไปทางไหนก็มีแต่ฆาตกร วิ่งยาวรอด ขอบคุณน้องฟักแกครับฟักแกโอ้ชื่อบ้าอะไรวะเนี่ยกด subscribe มานะครับขอบคุณมากครับผมอ่านชื่อไม่ถูกนะฮะ ฆาตกรไล่ยับยับเลยประตู เอาไป1,000คลิปไม่มีไม้ตายอ่ะ72วัด รั่วอ้าวไม่มี แหมเป็นไงแล้วเป็นไงแล้วโอ้โหไม้ไปไหนหมดวะเนี่ย เอาฮะมาฮะมาฮะ มาฮะเกรี้ยโอ้โหยังไง ล้อเล่นล้อเล่น อันนี้ของจริง นั่นไงกระโดดช้า เพื่อนบอกอีกแล้วอ่ะไอ้ดิวคิกแมนล้มบ่อยเกินก็ไปถามฆาตกรมันไล่ผมบ่อยเกิน แนะนำฆาตกรสำหรับมือใหม่นะฮะไอตัวที่ไล่ผมเนี่ยแหละฮะตัวนี้เลยฮะ ตัวนี้เลย เรียบร้อยวันนี้ไม่รอดนะจะรอดได้ยังไงนะมันไล่ผมขนาดนี้ ไปยังฮะคิดถึงฮะเช่นกันครับน้องพลอย พี่ครับบอกรักสมชายหน่อยครับอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยเพื่อนมาอีกแล้วเหรอโอ้ทำไมเพื่อนฆาตมึงหายตัวปะเนี่ยมึงเปิดโปรหายตัวปะเนี่ยฆาตกรมาไล่แต่กูเนี่ยไม่ไล่คนอื่นเลย โอ้แม่งมาอีกแล้วโอ้มันมาอีกแล้วจาน ตายแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้วหลบมาได้ปะเนี่ยหลบได้ปะเนี่ยหลบมาได้ปะเนี่ย ยังไงวะเนี่ยยังไงยังไง ยังไงยังไงโอ้ไม่โดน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 ไปไหนไม่ได้ โอ้ยทีเดียวทีเดียวทีเดียวโอ้ยโอ้ยยังไงครับเนี่ย ทีเดียวล้มทีเดียวล้มทีเดียวล้ม ทีเดียวล้มเอาไป1,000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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเกรียอะไรไม่รู้นะไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเกมนี้มันนานจังวะ โอ้ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอะตอนนี้เนี่ย นี่ไงเอาไปอีก1,000เอาไป1,000ไม้นกแมปไม้หมดแมปไม้หมดแมป โอ้เข้าผิดทางมาโทษน้องมาทางนู้น เพื่อนบอกมึงล้มอีกแล้วเนี่ยแห้งตายอยู่ดูจากทรงแล้วมึงจะเก็บเสียได้เลยเพื่อนเราอะเฮ้ยไม่ใช่เพื่อนเรา โอ้เกินฆาตกรเพื่อนมันเปิดโปรหายตัววะเนี่ยมันไล่แต่ผมคนเดียวเลยวะคนอื่นมันไม่ไล่หรอวะ โอ้สรุปฆาตกรเปิดโปร <laughs> ล็อกเป้าผมคนเดียวเลยแม่งไม่ไล่คนอื่นเลยเพื่อนก็ขยันมาช่วยผมคนเดียวเลย มึงแขวนกูเถอะฆาตกร ตายแล้วตอนนี้มันแดกเวลาไปโอ้โหนานแล้วเนี่ยนานแล้วเนี่ยนานละนานละตอนนี้เป็นชั่วโมงเลยมั้งเนี่ย โอ้ยปล่อยผมแห้งตายเฮ้ย นี่กูล้มเนี่ยล้มอีกรอบมึงอะ ทำไมอีกตัวนั้นเพื่อนไม่ไล่เลยวะ ได้รู้ได้ทำไงดี ขอเป็นฆาตกรละกันกูเดินตามมึงอะมาดิ follow me follow me follow me man follow me man เราหนีไปทางเดียวกับนายด้วยนายมันน่าสงสัยทำไมฆาตกรมันไล่แต่ผมคนเดียว ทำไมฆาตกรมันโอ้ยโอ้โหมากับเพื่อนพวกเสียหัวใจหายเลยมึงเปิดโปรปะเนี่ย เปิดโปรระยะหวังผลปะเนี่ยใครอยู่ใกล้ๆปุ๊บ perk ใหม่ใครอยู่ใกล้ๆ perk หรือโปรปะเนี่ยใครอยู่ใกล้ๆปุ๊บสามารถหายตัวออกจาก map ตอนนี้ฆาตกรอ่ะใครไม่เจอแล้วเนี่ยโอ้โหฆาตกรหาไม่เจอเลยดูดิ โอ้โห เออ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 อุ้ยมาแล้ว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  จัดการจัดการจัดการ สวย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 คู่นะมึงเรียบร้อย ยังไงยังไงยังไง ไปไล่มันเลยเออเออ เออโอ้เจ็บกันโหดยังไงยังไงเออสวยสวยเออรอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ย <laughs> เออเออฆาตกรแค้นไปหายไปไหนมาหายไปไหนมาฆาตกรบอกโอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกโอ้ตานี้เป็นชั่วโมงเลยไหมเนี่ย <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย ตายตายผมบอกเลย ไหนๆมันก็ล้างกันทั้งแมปแล้วเราก็ล้างบ้าง อ้าวมันตายแล้วหลุมต้องเป็นของผมหลุมต้องอยู่ชั้นล่างหลุมต้องอยู่ชั้นล่างลงชั้นล่างด่วนๆฮะมาดูกันว่าฆาตกรกับผมใครจะเจอหลุมก่อนกัน วิหลุมอยู่ตรงนี้ อ้าวชิบหาย ชิบหาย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 แล้ว แอบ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  ไม่เห็นจริงดิ เฮ้ยไม่เห็นว่ะเฮ้ยจริงปะเนี่ยไม่เห็นหรอ ไม่เห็นจริงดิจริงเหรอวะ เฮ้ยไม่เห็นจริงดิดูว่าไม่รอดแล้วนะไม่เก็บมาดูว่าแกไม่เห็นเฮ้ยไม่เห็นจริงดิถามจริงไม่เห็นหรอจริงปะเนี่ย ไปแล้วเฮ้ยรอดเฉยอะไรวะเนี่ย รอดเฉยรอดเฉยอะไรครับเนี่ยไม่เห็นจริงปะเนี่ยอะไรวะเนี่ยมันแกล้งไม่เห็นปะเนี่ยมันแกล้งไม่เห็นปะเนี่ย จริงปะเนี่ยเฮ้ยไม่เห็นจริงดิ เมื่อกี้ผมนึกว่าไม่รอดแล้วผมก็ไปยืนตรงนั้นเลยละกันเฮ้ยไม่เห็นจริงดิ ถามจริงไม่เห็นหรอวิ่ มันเดินผ่านสองรอบเลยนะ รอบแรกข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสเห็นสุดแล้วเพราะมันเห็นมุมขวาแล้วมันเดินสวนไปก็ได้มีเห็นมุมซ้าย เฮ้ยไม่เห็นจริงดิโอ้สุดจัดเกิน มันเนียนจังวะตัวผมอะ <laughs> ไม่เห็นจริงดิวะโอ้โหโคตรตึงเลยตาเนี้ยมันผมนึกว่าไม่รอดแล้วนะเมื่อกี้ผมรู้ว่ามันมาแล้วยังไงมันก็เห็นผมก็เลยเข้าช่องนั้นมาเลยสรุปมันไม่เห็นผมผมว่าอ้าวไม่เห็นหรอวะอ้าวครั้งแรกดูว่าที่มันเดินไปรอบแรกมันนึกว่าผมนึกว่ามันแกล้งไงว่าแกล้งแบบมองไม่เห็นละกันจริงมันเห็นละสรุปเดินมารอบสองผ่านหลังผมผมคิดว่ามันจะตีผมละสรุปมันก็เดินไปนู่นเลยผมว่าอ้าว ยังไงครับนั่น ผ้าคลุมล่องหนของ Harry Potter นะฮะส่งตรงจากฮอกวอตส์เลยอะไรกันล่ะครับเนี่ย มันไม่เห็นได้ไงวะ